สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็ สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้อาจารย์จะทำคลิปความรักนะคะ เป็นความรักรายปักษ์นะคะ เป็นดวงความรักล้วนๆสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาอยู่นะคะ เราจะพยากรณ์ดวงสำหรับคนที่มีปัญหา เอ่อ แล้วก็หาทางออกกับ เอ่อ ชีวิต รักไม่ได้ว่าจะเอายังไงจะไปต่อจะพอแค่นี้ เขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะ หลายท่านที่อยู่ในภาวะแบบนี้แล้ว ไม่รู้จะไปปรึกษาหารือกับใครคุยกับใครอะไรประมาณนี้ นะคะ อาจารย์ก็จะเป็นเหมือนกับอืม เอ่อ ช่วยนะคะ ในแง่ของการเป็นไกด์ไลน์ก็แล้วกันนะคะ จากคำพยากรณ์นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นดวงความรักชาวธาตุไฟ นะคะ ชาวธาตุไฟก็จะประกอบไปด้วยชาว ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ดวงจะคุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าพลังงานไพ่ จะบอกเรื่องราวนะคะ ของ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูว่าอย่างไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ อาจารย์ขออ่านเรื่องราว ชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ได้พลังงานไพ่สองเหรียญ ได้พลังงานไพ่ราชินีไม้ ได้พลังงานไพ่ สตาร์ ได้พลังงานไพ่ เด็กถือไม้ พลังงานของชาว ธาตุไฟนะคะ ไพ่สองเหรียญนี่คือความ หมายในแง่ของการประคับประคองความสัมพันธ์ก็ได้ หรืออีกมุมนึง ก็อาจจะเป็นความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ว่า เขา เต็มใจที่จะคุยกับเราไหม เขาเต็มใจที่จะมีเราใน ชีวิตเขาไหมอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวเราเนี่ย ก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ไม่ได้แปลว่าปล่อยมือ แต่พยายามที่จะ balance แล้วก็ให้ความรักเนี่ยมันเหมือนเป็น เลขแปด infinity ค่ะ ให้มันหมุนต่อไปได้ คนสองคน balance ให้มัน ยังแบบประคับประคองไปต่อในความคิด ของชาวธาตุไฟถึงแม้จะมีความรู้สึกแบบไม่แน่ใจอ่ะนะมันมันใช่หรือยังเขา พอใจกับการที่จะมีเราหรือเปล่ากับการที่จะ เอ่อพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีดีกันต่อหรือเปล่าเหมือนชาวธาตุไฟไม่ค่อยแน่ใจ ไม่แน่ใจในตัวเขาแต่แน่ใจในตัวเองว่า ราชินีไม้คือมั่นคงจริงจัง ไพ่สตาร์พร้อมที่จะเติมความรักเติมเต็มให้กับเขา เพชรอวาน นะคะไม่ว่าสถานการณ์ความรักนั้นจะอยู่ คนละชนชั้นวรรณะไม่ว่าเขาจะ สถานการณ์อาจจะด้อยกว่าเราอ่าแต่เราสูงส่งกว่าเขาในแง่ของ เอ่อชนชั้นหรือในแง่ของ หน้าที่การงานก็ตามเราอาจจะโดดเด่นหรือมี เอ่อศักยภาพที่มันมากกว่าเขาแต่เราจะไม่ได้เอา เอ่อความคิดเนี้ย มาแบบ ด้อยค่า กับคนที่เรารัก นะคะชาวธาตุไฟ balance แล้วก็ประคับประคองแล้วก็มีความ ใจดี Star การเติมเต็มความสุข ให้กับเขาคนนั้นเสมอ นะคะนี่ก็คือพลังงานของ เอ่อชาวธาตุไฟนะทีนี้เรามาดูคนนั้นบ้างนะ แล้วเขาคนนั้นเขาเป็นยังไงอยู่ อ่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็นไพ่เอ่อ Judgment The World สามถ้วยแล้วก็ The Hangman เอ่ออาจารย์มองอย่างนี้นะที่จริงอ่ะเขาก็รักคุณมาก เขาอ่ะนะคะเคย คิดเสมอแหละว่าคุณนะคือคู่ที่ จักรวาล ส่งมา ชะตาฟ้าฟ้าลิขิต เป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติก็ได้เขาคิดอย่างนั้น ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามา ในช่วงหนึ่งของเส้นทางรัก เขาก็พร้อมที่จะ รอคุณ หยุดอยู่ที่คุณไม่ว่ามันจะ เนิ่นนานล่าช้าอะไรยังไงก็ตามคำว่าแฮงแมนไม่ได้ แปลความหมายเสียหายนะแต่มันแปลถึง ความรู้สึกยอมอดทนอดกลั้นนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเขาคิดเสมอว่าสักวันมันจะหลุดพ้นเจอทางออกที่ดีแสงสว่างที่ สาดแสงลงมามันไม่ได้มืดมิด จนมองไม่เห็นทางออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณที่มีปัญหาหรือตัวเขาที่มีปัญหา อาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องเขาก็อาจจะมีพันธะเก่า สัมพันธ์เก่าๆที่เลิกกันแล้ว เลิกกันยังไม่ขาดก็ได้นะไพ่สามถ้วยขยายที่ แฮงแมนแต่เขาก็คิดว่า เขาจะทำทุกอย่างเนี่ยให้มันจบด้วยตัวเขานี่แหละ เพื่อที่จะ ไปต่อกับคุณให้ได้ นะคะ เขาก็อยากให้คุณเหมือนกับ เขาเรียกว่า รอคอยเขาอะประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นอีกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนที่คุยบางทีก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะไพ่ The World ขึ้น แต่บางทีก็อาจจะไม่ใช่แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรก็ตาม ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น มันแปลได้หลายความหมายนะคะ พลังงานเพิ่มเป็นไพ่ พระสังฆราช เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่สี่ดาบ โอ้โห ไพ่สวยอะนะคะ พลังงานสี่ไม้เท้านะคะ พลังงานเพิ่มบอกว่า สถานการณ์เนี่ยมันจะจบปัญหาได้ในเรื่องราวที่ เจ็บปวดทรมานใจกัน นะคะในที่สุดแล้วเนี่ย ไพ่พระสังฆราชมีความชัดแจ้ง ความจริงความถูกต้องไม่ว่าจะเป็น ในแง่ของศีลธรรม ในแง่ของ กฎเกณฑ์ประเพณีกฎเกณฑ์สังคม คนเราอยู่ ไม่ได้ด้วยคนเดียวนะคะมันคือเป็นสังคมของมนุษย์ สังคม โลกที่ทุกคนอยู่ร่วมกันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาก็ไม่ใช่ว่ามีคุณแค่ กับเขาแค่สองคนแต่มันมีสภาพแวดล้อมที่มี บุคคลอื่นรายล้อมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนสังคมครอบครัวญาติพี่น้อง นะคะในที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีไม่ว่าคุณกับเขามีปัญหาเพราะเอา เอ่อชนชั้นทางสังคมต่างกันไหม หน้าที่การงานที่เลเวลต่างกันเยอะ อ่านะคะเพราะอันนี้มันบ่งบอกถึงความแตกต่างที่ชัดเจนเลยก็คือไพ่ พระสังฆราชตำแหน่งสูงส่งแล้วก็ไพ่เด็กนี่คือ ระดับล่างลงมาอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะ อันนี้มันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความรัก ระหว่างคุณกับเขาหรอก นะคะเพราะพลังงานไพ่สี่ดาบเนี่ยมันคือการจบ ในเรื่องราวต่างๆอืมที่อาจจะคนภายนอกมองว่า เออไปกันรอดไหมมันจะเหมาะสมกันหรือเปล่าโน่นนี่นั่น นะคะขอให้คุณสองคนรักกัน นะในที่สุดแล้วไพ่วันนี้ มันคือความสำเร็จ ประตูวิวาห์ค่ะการมั่นหมายแต่งงาน นะคะหรือถ้าไม่ได้แปลมั่นหมายแต่งงานมันก็คือการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ตกลงปรงใจที่จะรักกันที่จะเป็นครอบครัวที่จะดูแล ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ก็จะอยู่ด้วยกัน นะคะนี่คือ พลังงานความรัก ถือว่า จบแบบ happy ending เลยนะคะเนี่ยจากที่แบบอืมก็ทรมานก็ฟันฝ่าอุปสรรคกันมานะคะแต่แล้วในที่สุดก็ ลงเอยด้วยดีในความรักนะคะ อาจารย์อยากที่จะเปิดข้อความในใจของเขา คนนี้ที่มีต่อคุณชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ในเบื้องลึกของหัวใจเขาอะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรขอถอด ใจเขาผ่านไพ่นะ ใบนี้ออกมาอาจารย์ก็เปิดก่อนเลย เขาบอกว่าไง เอ่ม ถ้าคุณรักฉันน่ะ ช่วยบอกให้ฉันรู้ทีได้ไหม แต่ถ้าไม่รัก ก็บอกว่าไม่รักหรือจะปล่อยฉันไปก็ได้ อืมนะคะ เนี่ยเขาอาจจะเคยคิดไม่แน่ใจ ทั้งคุณและเขาล่ะ ก็เคยคิดแหละเฮ้ยอย่างคุณก็คิด เอ๊ะ เขาใช่ตัวจริงหรือเปล่า เขาอยากคุยกับเราจริงๆไหม เขาก็คิดไม่ต่างกับคุณค่ะแบบนี้นะ If you love me, let me know. If not, just let me go. พลังงานอีกใบค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ เขาบอกว่า เอ่อ คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของฉันเลยนะ You are the most important things in my life. นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก ขออีกใบค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก เขาอยากจะบอกว่า เอ่อ คุณคนเดียวเท่านั้นนะ ที่ฉันรัก ฉันไม่มีใคร ไม่มีใครอ่ะ อ่า ที่จะแทนที่คุณได้เลย คุณคนเดียวเป็นคนที่เขารักและก็ จะรักตลอดไปนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ในการไปปรับใช้นะคะ เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของคุณ ได้นะคะ ถ้าถูกใจ อาจารย์ขอกำลังใจกด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ